กับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพคนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง แป๊บหนึ่งครับเปิดประตูก่อนเสียงมันก้องครับ เสียงมันก้อง นะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมาจะมารีวิวคู่กาย ช่างนะครับ ให้ชมนะครับเพราะว่า ก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เทสระบบ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับมีลูกค้านะครับมี เอฟ ซี นะครับมีพี่ๆน้าๆหลายท่านนะครับ ทักมาหาช่างทำไมไม่ได้ลงคิวนะครับเอ้ยไม่ได้ลงคลิปนะครับวิดีโอหลายวันแล้วเพราะว่า ตอนนี้คือผมยังรอไม้มานะครับ ไม้น่าจะมาถึงพรุ่งนี้นะครับลูกค้าที่ผมแจ้งคิวไปนะครับ ไม้ประดู่นะครับลูกค้าที่ผมแจ้งคิวไปไม้เพิ่งจะมาวันนี้นะครับเพราะว่าไม้มันไม่ไม่มามาไม่ตรงกำหนดนะครับ ไม้มาไม่ตรงกำหนด ก็ไม่มีคลิปวิดีโอให้พี่ๆนะๆได้ดูกัน นะ <laughs> ครับก็เลยอ่ะ ครับมา ถ่ายนี่แหละรีวิวคู่กายช่างนี่แหละให้ดูก่อนเนาะพอเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ ถ้าไม้มาเดี๋ยวจะเร่งให้นะครับต้อง ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่ ที่งานมันล่าช้านะครับลูกค้าที่ผมนัดสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนเมษายนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ ผมก็ทำเพิ่งจะส่งไปนะครับชุดที่แล้วเมื่อตะกี้นี้นะครับประมาณ สี่ห้า วันละก่อนนะครับ ก็สั่งไม้มาแต่ไม้ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมีของพี่ อะไรนันท นะครับที่สั่งเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับเป็นคำขอร่องนิ้วเดี๋ยว ผมจะเร่งให้นะเป็นคำขอร่องนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้นะครับ แล้วก็ของพี่ฮันฮันเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้มีสองท่านเนี่ยแหละเพราะว่า ลูกค้าสั่งสั่งไว้นานแล้วนะครับสั่งนานแล้วเดี๋ยว นะครับตัวนี้นานมากนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ก่อนวันที่สิบห้าสองท่านเนี่ยนะครับสองสองท่านเนี่ยนะท่านอื่นก็ ทำพร้อมกันนะครับทีเดียวเลย เดี๋ยวจะมารีวิวคู่กายนะครับช่างก็ลงสีก็เป็น ผมลงสีกระป๋องเดียวนะครับตัวนี้รอบรอบเดียวนะครับ แต่พิเศษผมใส่ไอ้กล้อง red dot นะครับกล้อง red dot ติด red dot ลองดูนะครับ นะครับรีวิวท้ายเป็นท้ายไม้มะเกลือนะครับ ตัวนี้ ไม้มะเกลือนะครับนะครับ ไม่ใช่แก่นมะเกลือนะครับ นะครับ อันนี้คือไม้มะเกลือนะครับนี่ไม้มะเกลือมันเป็นแบบนี้ นะครับ หน้าค่าตามันนี่เป็นไม้มะเกลือนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นแก่นมะเกลือมันจะดำนะครับ ตัวนี้คือเป็นไม้มะเกลือ นะครับ ตัวนี้ปิดท้ายประดู่นะครับ ตัวนี้ ให้ดูอีกฝั่ง นะครับเพิ่งลง นะครับนี่ คู่กายช่างนะครับก็เอาไปก็ลองลองเทสระบบดูแล้วก็โอเคครับติด red dot นะครับก็แม่นแม่นอยู่ครับ นะครับแม่นยำ นะครับก็เปิดนี่ครับเปิดปุ๊บหมุนหมุนเนี่ยครับเวลาใช้ red dot มันก็จะมีจุดแดงๆด้านใน ในกล้องเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นะครับจะเห็นจุดแดงๆนี่เนาะ นะครับพี่ๆนะนะจะเห็นจุดนี่จุดแดงๆนี่แหละครับเป็นจุดเล็งของเรานะครับนี่ มันจะเป็นจุดเล็ง เราก็จะปรับนะครับว่าเราจะให้มัน แล้วแต่นะครับเราใส่ยางเส้นหนึ่งสองเส้น นะครับเราตั้งเอาระยะ เจ็ดแปดเมตรนะครับระยะที่เรายิงนั่นนะครับนะ มันก็จะขึ้นอยู่ที่ระยะเรายิงนะครับว่า เราจะตั้ง พื้นที่ที่เรายิงนะครับว่าเราใช้ประมาณกี่เมตรนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณแปดเมตร นะครับระยะ นะครับ ประมาณเจ็ด เจ็ดถึงแปดเมตรผมตั้งไว้นะครับตัวนี้ ก็คือใส่ยางสองเส้นเป็นรางตัวเบาด้วยผมใส่นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ รางตัวนี้นะครับเนี่ย รางชุดเนี่ยพันห้าเนี่ยรางโป่งนี่แหละผมใส่นะมันเบาดีครับมันไม่หนักนะครับแต่แต่ใส่ปีกรูผมใส่ดู ผมใส่ปีก roller ยางตึงๆด้วยนะครับเสริมยางด้านนอกได้อีกสองเส้นนะครับนี่นะ นี่ผมตัด ยางสั้นๆเองนะครับนี่นี่ผมตัดนะดูนะครับนี่ประมาณ น่าจะสิบหกเซนนะครับนี่สิบห้าสิบหกเซน ครับตัวนี้ตัว roller นี้ผมตัดยี่สิบนี่ครับนะยางตึงๆเลย นะครับ ผมใช้สองเส้นนะครับได้สบายนะครับนี่ให้ดูตัวราง เนี่ย รางตัวนี้แหละนะครับ ใส่ได้สบายผมผมจะเจาะลดน้ำหนัก หน้า ช่วงชักก็ จาก โคนปีกโคนปีกมาหน้ากล่องนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับชักเจ็ดสิบ นะครับเจ็ดสิบ ถ้าจากนู่นมาถึงเงี้ยงนี้ก็ประมาณ หกสิบ นะครับ นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจากปลายปีกมาหน้ากล่องก็เจ็ดห้านะครับตัวนี้ นะครับ มันจะเป็นขาจับนะครับนี่นะครับเป็นขาจับ ขาจับนี่แพงกว่ากล้องอีกนะครับนะ <laughs> นะครับ ขาจับ red dot นี่เพราะว่าผมสั่งทำนะครับเป็นอลูมิเนียมหนา ตัวนี้น่าจะหนาสี่ห้ามิลนะครับเขากัด milling ให้นะครับนี่ครับตัวครอบเนี่ยนะครับ ต้องต้องสั่งนะครับก็ safe ได้ปกตินะครับนี่ครับ safe จะอยู่ด้านหลัง นะครับก็ safe ได้ปกตินะครับ ผมใช้ผมใช้ลูกห้ามิล นะครับใช้ลูกห้ามิล เพราะว่าผมเอาไปไว้ยิงชะโดนะครับในพุ่ม นะครับ ใส่ลูกใหญ่นะ สายก็ร้อยห้าสิบปอนด์ที่ผมใช้ยิงในพุ่มนะครับลูกห้ามิล ลูกห้ามิลแล้วก็สาย พี อี ร้อยห้าสิบ นะครับรุ่นนี้ก็คือถ้า ถ้ายิงปุ๊บดึงปั๊บเลยนะครับจะไม่ปล่อยให้มันวิ่งนะครับจะไม่ได้ปล่อยให้มันวิ่งนะครับ ก็ไปยิงมาแล้วครับยิงมาแล้วแต่น่าจะโดนโดนแบบ โดนไม่โดนไม่ไม่เน้นๆนะผมดึงแล้วเนื้อมันขาดนะครับ น่าจะโดนหมิ่นนะ ก็เลยไม่ได้คลิปให้ดูให้พี่ๆนาๆได้ดูเลยนะครับ นะครับก็มารีวิวให้พี่ๆนาๆดูนะครับนี่ ฝนมันตกนะครับนะนี่ ว่าจะ test ให้ดูด้วยนะครับว่าจะ test ให้ดูด้วยเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ฝนหยุดตกก่อน ก็รีวิวไปคร่าวๆก่อนนะครับนี่ นะครับ พี่ๆนาๆบางท่านยังลังเลอยู่นะครับว่าเนี่ย รางชุดชุดชุดรางตัวนี้นะครับนี่ นะครับชุดรางนี้มันหนักแค่โลเดียวนะครับรวมหมดเลย นะครับรวมหมดขาจับท่อปีก <coughs> ครับขาจับท่อปีกรางนะครับ ไก น้ำหนักรวมหมดนะครับแค่หนึ่งกิโลนะครับตัวเฉพาะตัวรางนี้มันหนักห้าขีด นะครับตัวรางหนักห้าขีดนะครับพี่ๆนะนะบางท่านโอ้นะครับ กลัวมันไม่แข็งแรงนะครับกลัวไม่แข็งแรงกลัวมันไม่แรงโอ้แรงแน่นอนครับตัดยางสั้นๆเอาครับชักสั้นๆช่วงชักไม่ยาวนะครับ ถ้าช่วงชักยาวนะครับช่วงชักยาวเราไว้ยางมันยาวๆนะครับก็มีค่าเท่าเดิม นะครับมีค่าเท่าเดิม นะ ช่วงสมมุติช่วงชักของผมแปดสิบเก้าสิบนะครับแปดสิบเก้าสิบ แต่ว่าตัดยางนี่ยี่สิบห้าเซนแบบนี้ก็มีผลเท่าเดิมครับนะยางหย่อนหย่อนนะครับ ความแรงก็เท่าเดิมแต่ช่วงชัก ช่วงชักสั้นๆนะครับช่วงชักเราสั้นๆเราก็ตัดยางมันสั้นๆนะครับยางตึงๆนะครับโอ้รับประกันนะครับยิงนะครับปากสั่นหมดเลยครับ <laughs> นะครับ นะเชื่อผมได้เลยนะ แรงไม่แรงมันอยู่ที่ขึ้นที่ยางที่เราใช้ยางที่เราตัดนะอยากได้แรงๆจัดนี่สิบสี่รูเล็กนะครับสิบสี่รูเล็กนี่ตัดสิบห้ามิลลองดูนะครับรับประกันเลย นะครับ กดแต่ละทีนี่ปากสั่นเลยแหละผมว่า <laughs> นะครับ ลูกค้าที่เอาชุดนี้ผมก็จะเจาะลดน้ำหนักหน้าให้แบบนี้ เอาตัวนี้ นะครับที่ผมติดนี้เป็น ตัวนี้ติดเป็น roller ลูกปืนนะครับ นะครับเป็น roller ลูกปืนจะเห็นลูกปืนอยู่ด้านในนี้ ด้านใน ด้านในเป็นลูกปืนนะตัวนี้เป็น roller ลูกปืนมันจะลื่นๆนะครับ แล้วก็จะมี roller เปลือยนะครับนี่ครับ นะของช่างก็จะประมาณนี้นะครับคู่กายนะครับ นะครับ red dot ตัวนี้คือปรับจุดนะครับนี่มันจะมีระดับ ระดับสี่ระดับ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือนะครับ คือจุดนะครับคือจุดที่เราว่าแบบว่าเราจะเอา จุดมันเล็ก มันใหญ่ ใหญ่สุดก็คือระดับห้านะครับจุดจุดจะใหญ่นะครับ นะครับมันมีมันมีสองจุด มันจะเป็นสีจุดเขียวกับจุดแดงนะครับ แล้วแต่เราจะใช้ถนัดนะครับผมเอาจุดแดงนะครับจุดแดง ตรงนี้ก็คือปรับ ไอ้นี่คือปรับซ้ายขวาตรงนี้ ตัวนี้คือปรับขึ้นลงนะครับจะให้จะให้ระดับมันขึ้นหรือมันลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นลงนี่ปรับซ้ายขวา มีแบตนะครับเอ้ยมีฐานนะครับตัวนี้เป็นฐานฐานกลมๆไปแบนๆนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจงานสั่งทำก็ ทักมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ เบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับอันเดียวกันเลยโทรเลยเบอร์นี้ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไลน์มาก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับอันเดียวกันเลย นะครับพี่ๆนะนะก็ทักมาหาผมได้เลยไม่ว่าอยากได้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นยาง นะครับ นี่ครับ นะ เดี๋ยวว่างๆพาออกหมายให้ดูให้ชมนะครับตัวนี้ นะครับคู่กาย นะครับ นะครับลูกค้าทักมาขายไหมครับขายคือเก้าอีก <laughs> นะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้ผมติดให้ก็ติดให้ได้นะครับลูกค้าที่สั่งนะอยากให้ผมติดไอ้ ขาไปแต่ลูกค้ามีกล้องอยู่แล้วแบบนี้ก็ลูกค้าก็ลูกค้าก็ซื้อกล้องเอาแต่ขานี้มันต้องได้สั่งมันมันแพงกว่ากล้องอีกนะครับตัวนี้นะครับราคานะครับราคามันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นะครับ นะครับไอตัว red dot นี้มันจะอยู่ประมาณห้าร้อยไอสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่นะครับผมสั่งมานะครับสี่ร้อย สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยสี่สิบห้าสิบเนี่ยนะครับแต่ตัวนี้มันแพงนะครับแต่ตัวนี้ขาจับมันขาจับมันจะแพงกว่าห้าร้อยห้าสิบเนี่ย นะครับ อุปกรณ์เสริมสาย พี อี นะครับมีนะครับ มีร้อยปอนด์นะครับ ลูกดอกนะครับลูกดอก นะครับลูกดอกร้อยดอกก็เหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็มีแว่นตัดแสงแว่นออโต้นะครับแว่นออโต้ตัดแสงนะครับเลนส์ polarize นะครับตัวนี้ จะเป็นแว่นออโต้นะครับอยู่ในร่มก็มันจะปรับเลนส์ใสๆนะครับมันค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บนะ พออยู่กลางแดดมันก็จะปรับให้แบบ แว่นมันมืดๆนิดนึงแบบนี้นะครับมันเป็นออโต้นะครับออโต้เลนส์ แล้วก็จะมีโรลเลอร์เปลือยครับคู่สองร้อยนะครับแว่นออโต้สองร้อยโรลเลอร์เปลือยสองร้อย แล้วก็แบบธรรมดาก็มีแบบนี้นะครับนี่นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ พี อี นะครับ พี อี ถักสี่ก็มีครับถักสี่นี่ม้วนละร้อยครับนี่ ร้อยปอนด์ นะครับตัวนี้ถักสี่ร้อยปอนด์นะครับม้วนละร้อย แต่ถ้าสักถักแปด นี่แบบเนี้ยถักแปดมันจะเหนียวในถักแปดร้อยปอนด์นะครับสองร้อยนะครับราคาก็จะแตกต่างกัน นะครับตัวก็ยังยังไอยังชุดที่มันว่างสี่ว่างสี่ลำก็ยังเหลือลำเดียวนี่นะครับนะ ยังเหลือไม้กระพี้นี่นะครับลำเดียวนะครับสามพันแปดเนี่ยครับ ตัวกำคอประดู่ติดจองอยู่นะครับนี่ไม้กระพี้สวยๆนะครับนี่ ยังว่างนะครับไม้กระพี้ลำนี้นะครับยังว่างนะครับสามพันแปด นะครับยังว่างยางมีนะครับสิบสี่รูเล็กสิบห้ามิลสิบสี่รู ปกตินะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็ชุดบนนะครับ ชุดบนพันห้านะครับ ชุดบนมีพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ ก่อนนะครับพี่ๆนะนะ นะครับครอบไกก็มีนะครับครอบไกอลูมิเนียม ปีกอลูมิเนียมไกเหล็กนะครับไกเหล็กปีกเหล็กนะครับปีกอลูมิเนียมปีกโรลเลอร์นะครับ นะมีก็ทักมาได้นะครับสนใจอย่างไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยว ไม้มานะครับเดี๋ยวไม้มาผมจะอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมกันอีกทีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ